สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ถ้ามีคนด่าอาจารย์ว่าไอ้ควายเนี่ยประทานโทษนะอาจารย์อาจารย์จะโกรธไหม
ค่ะ โกรธสิคะ
โอ้โห
จะไม่โกรธได้ยังไง เพราะเราไม่ใช่เดรัจฉานนี่ครับ
เราเป็นมนุษย์
อย่าลืมว่าควายเป็นเดรัจฉานนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วโดยวัฒนธรรมของ อ่าภาษา เวลาเราพูดว่าควายเนี่ย หมายแปลว่าโง่
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วการที่ใครมาด่าเราว่าควาย ก็แปลว่าเขากำลังด่าเราว่าโง่
อ่า
เขากำลังบอกว่าเราเป็นเดรัจฉาน
ครับ
มันแสดงถึงความก้าวร้าวของคนที่ด่าเรา
อ๋อ
อืม ซึ่งเวลานี้เนี่ยต้องเห็นความก้าวร้าวเพิ่มขึ้นเรื่อย
อืม
ๆนะ ตั้งแต่ที่เชียงใหม่แล้วนะ
ฮะ
เออ คิงเล่นฮาฮาเล่นคิงเนี่ยนะคะ เออ ฮาไม่ใช่หมูนะ อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็พูดถึงคนวิพากษ์วิจารณ์ลูกสาวก็บอกว่าจะด่าหาพ่อหาแม่นะ คือ
อ่า <chuckles>
ข้อความมันหยาบคายก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ทำให้เราต้องวินิจฉัยวิเคราะห์ว่าความเกรี้ยวกราดก้าวร้าวที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้มันมาจากอะไร
มาจากอะไรอืมน่าสนใจอาจารย์
เออ มันมาจากนิสัยดั้งเดิมที่ยังไงก็เป็นคนอย่างนี้ หรือมันมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตตอนนี้ที่ทำให้ไม่อาจจะนิ่งเฉยอยู่ได้
ครับ
จำเป็นต้องเกรี้ยวกราด
หรือทั้งสองอย่าง
นั่นสิครับ คือนิสัยส่วนตัวที่เป็น ดี เอ็น เอ ก็อาจจะใช่
อ่า
ขณะเดียวกันสถานการณ์เวลานี้ซึ่งอ่านไล่เรียงดูนะ
ครับ
ว่าสถานการณ์ในเวลานี้มันคืออะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เขาเข็นลูกสาวออกมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะ หวังว่าลูกสาวน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง
อ่าครับ
นะฮะ โดยที่เขาจะเป็นผู้แนะนำและกำกับ
อืม
แต่ผลออกมาก็คือลูกสาวโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก สำหรับคนที่เขารุนแรงเขาก็เรียกว่าไม่วิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาด่า
ด่าเลย <chuckles>
แล้วมันก็เป็นการกระทำรายวัน
อืม
หลากหลายเรื่อง ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เรื่องการแต่งตัว เรื่องเอาเรื่องครอบครัวมาสำคัญกว่าเรื่องของหน้าที่การงาน
อ่า
เรื่องของการลาไปเที่ยวในวันสำคัญ
ครับ
เรื่องการไปแก้ไขปัญหาล่าช้า เรื่องการตอบคำถามไม่ได้
อืม
เรื่องของการอ่านโพยจาก iPad นะคะ เรื่องของแสดงอาการอีโก้จัดเวลาที่ใครว่าอะไรเถียงทุกเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วก็ไม่ได้แสดงความรู้ ไม่ได้แสดงความสามารถ ไม่ได้แสดงถึงความมีคาริสมาหรือมีบารมีใดๆ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นข้อแรกที่เขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
ครับ
ด่าลูกกูอะไรขนาดนี้ จึงต้อง
<chuckles>
ว่าด่าด่าพ่อแม่มึงเหรออะไรนี่นะ
อาๆ ใช่ๆ
อ่ะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือเขาออกมาทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของลูกสาวดีขึ้น
ครับ
กลับทำให้แย่ลงและแย่ลง
อืม
อ่ะ พอเรื่องที่หนึ่งเขาผลักลูกไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องที่สองพอเขาออกมาแสดงบทบาทมากขึ้น จากประเภทกระมิดกระเมียนจนถึงขนาดจงครึ่มขนาดเนี้ย
อืม
มันไม่ได้ช่วยทำให้ภาพลักษณ์ของเพื่อไทยดีขึ้นเลย
อืม
นะครับ เพราะเรื่องที่เขาออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Entertainment Complex อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ทำให้พรรคเพื่อไทยดีขึ้น มันไม่ได้ทำให้ลูกสาวดีขึ้น
แย่ลงอีกต่างหาก
ที่เชื่อว่าคนที่มีสติปัญญาในพรรคเพื่อไทยบางคนเขาก็อึดอัดเรื่องนี้เหมือนกันนะ
เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะ นี่คือคือเรื่องที่สองที่มันไม่สมอกสมหวังอะไรต่างๆนานา
อืม
อ่า เรื่องที่สามก็คือว่า เวลานี้เนี่ยหน่วยงานตรวจสอบเนี่ย ขยับอย่างน่ากลัว
อ๋อ
กรรมการสิทธิ์ขยับ
ครับ
ปปชขยับ แพทยสภาขยับ
ครับ
แล้วมันก็มีมูลไปเรื่อยๆ มีข่าวออกมาตรงนั้นตรงนี้นะแพทย์กับราชทัณฑ์กำลังเริ่มเถียงกันแล้ว หรือเรื่องของการจะรายงานเวชระเบียนนั้น
อืม
มันจะไม่มีครบถ้วนตามวันที่สิบห้านี้อะไรต่างๆนานา มันก็มีแววที่จะไม่สบายใจเนาะ
<chuckles>
เออ
ถ้าเป็นเรานะอาจารย์
มาถึงขนาดนี้นี่เอ๊ะตกลงเนี่ยกูจะยังไงล่ะเนี่ยใช่ไหมคะ
อาครับ
อ่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำงานของพรรคร่วม
อ๋อ
นะครับอ่า พรรคภูมิใจไทยก็ได้สัญญาได้สมญานามไปได้ฉายาไปเมื่อปีใหม่นี้ภูมิใจขวาง
อืม
ก็แปลว่าเขาก็ขวางหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ครับ
เขาไม่ได้โอนอ่อนผ่อนตามไปทุกเรื่อง กฎหมายสภากลาโหมเขาก็ไม่เอาด้วย ใช่ไหมครับอ่า ก็เลยกลายเป็นภูมิใจขวาง
อา
พรรคร่วมอีกพรรคหนึ่ง ที่มีผลงานโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆ คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ผลงานของคุณพีเข้าตาประชาชน
อืมพีระพังเนี่ยนะอาจารย์
อ่าพีระพังเนี่ยเขาจะมาพังผูกขาดเขาจะมาพังความฟอนเฟกเขาจะมาพังการคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณพีรพันธ์กับคุณเอกนัฏหรือคุณขิง เขาทำงานเข้าขากันดี
อืม
และเป็นงานที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชน
ครับ
นะในขณะเดียวกันที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชน มันก็ไปขัดผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจในบางเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องพลังงาน
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่มีผลกระทบกับสภาพจิตใจของเขาเลยเชียวหรือ
โอ้
ใช่ไหม
<laughs> มันต้องมีอาจารย์
อ่าทีนี้พอมีมันก็เกิดความกลัวความกังวล
ครับ
เขาก็ใช้กลไกในการปกป้องตัวเองนะครับ ภาษาจิตวิทยาเขาใช้คำว่า aggression
อืม
คือการแสดงอาการเกรี้ยวกราดเพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับตัวเอง
อ๋อ
อ่าสมมตินะ ต้องลืมทำเอกสารให้ประธานเอาเข้าประชุม
อ่าครับ
นะแล้วต้องกลัวว่าประธานเขาจะมาตำหนิ
ครับ
นะคะประธานกำลังจะมาทวงเอกสารกับโต้งนะโต้งก็ทำเกรี้ยวกราดเลยนะนี่ฉันเอาแฟ้มวางไว้ตรงนี้แข่งฉันไปไหนเนี่ยดูสินี่เจ้านายเขาจะเข้าประชุมอยู่ตอนนี้แล้วฉันยังหาไม่เจอให้มันรู้ไปได้ว่าคำทำเจ้านายถอยเลยค่ะ
<chuckles>
เจ้านายไม่มาต่อว่าอะไรโต้งเลยเพราะต้องใช้อาการเกรี้ยวกราด
อ่าปกป้องตัวเองอะอาจารย์
ใช่
เออ
มันเป็น self มันเป็น self protection mechanism
อืมครับ
มันเป็นกลไกในการปกป้องตัวเองนะมันเป็น self defensive อย่างหนึ่งเพราะตอนนี้เขาก็ใช้วิธีนี้
อืม
อย่ามาด่าลูกฉันเยอะนะ
อืม
นะอย่ามายุ่งกับฉันนะคิงเล่นหาหาเรื่องคิงเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเขาใช้อาการเกรี้ยวกราดอ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งต้องเขาขึ้นเวทีหาเสียงซึ่งตรงนี้มันมีช่องโหว่ของกฎหมายที่ทำให้เขาทำได้
ครับ
เพราะกฎหมายอนุญาตให้พรรคการเมืองจ้างคนหาเสียงได้
อ๋อผู้ช่วยหาเสียง
ถูกไหมคะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นการที่เขาขึ้นเวทีที่อุดรที่ปทุมหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาก็สามารถอ้างได้ว่าเขารับจ้าง
อ่า
ในการขึ้นไป
วันละสามร้อย
แต่ต้องเรามาลงรายละเอียดนะ
ครับ
เขารับจ้างหาเสียงอะไรเขารับจ้างหาเสียงนายกอบจ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด <chuckles> ส่วนจังหวัดเนี่ยอาจารย์
ใช่ แต่เขาพูดบนเวทีไม่มีเรื่องเลยว่าคนที่ลงที่เขาไปเชียร์นั้นเนี่ยจะทำอะไรให้กับจังหวัดจะทำถนนหนทางจะมีการพัฒนาอะไรตรงไหนไม่มีมีแต่เรื่องที่เขาจะพูดถึงภาพรวมของรัฐบาล
<chuckles> ไม่มีเลย ใช่ใช่ อืมครับ
ว่าจะทำอะไรอย่างเช่นการจะลดราคาค่าไฟฟ้าเราก็ต้องถามคุณพูดในฐานะอะไร
อ่า เออใช่
เออคุณจะไปจัดการให้มีการแบ่งปันผลประโยชน์จากเกาะกูดคนละห้าสิบห้าสิบคุณพูดในฐานะอะไร
ครับ
อืมการที่จะสร้าง Entertainment Complex เนี่ยคุณพูดในฐานะอะไร
อืม
หรือการที่บอกว่าถ้าเกิดจำชื่ออะไรไม่ได้ให้เลือกทักษิณเนี่ย
อ่า
แล้วคุณก็ไปพูดถึงนโยบายภาครัฐบาลภาพรวม ในฐานะอะไรเราก็ไม่รู้
ครับ
นะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ไปด่าฝ่ายตรงกันข้ามอยู่บนเวทีนั้น
อืม
มันเป็นการหาเสียงอบจตรงไหน
<chuckles>
ฮะ
ไม่มีเลย
มันไม่มีว่าโอเคอบจเชียงใหม่จะทำอะไรให้เชียงใหม่อบจเชียงรายจะทำอะไรให้เชียงรายอบจอุดรจะทำอะไรให้คนอุดร เราไม่ได้ยินตรงนั้น
ไม่มีจริงนะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้จะอ้างว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่รับจ้างมาแต่ถ้าเราดูเนื้อหาไม่ใช่
ครับ
คุณขึ้นไปเพื่อที่จะไป พี อาร์ ตัวเอง
อืม
คุณขึ้นไปเพื่อจะพูดถึงนโยบายของรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลเป็นนโยบายระดับชาติ
ครับ
ไม่ใช่นโยบายระดับจังหวัดของอบจทั้งหลาย แล้วเวลานี้เนี่ยมันไม่มีแล้วคำว่ากระมิดกระเมียนคำว่าเอ่อ นะใช่ไหมเป็นอีแอบเลยไม่ใช่เขาโจ่งครึ่มแล้ว
อ่าใช่
อืม เขาพูดเหมือนกับว่า ฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันฉันอยากจะทำ
อืม
ฉันมีองคาพยพมากเพียงพอที่จะทำให้ฉันเนี่ยรอดปลอดจาก กระบวนการยุติธรรมแล้วก็กฎหมายต่างๆนานาฉันมีทนายที่เก่งฉันมีข้าราชการที่พร้อมจะร่วมมือฉันมีนักการเมืองริ้วล้อที่จะพร้อมจะสนับสนุนฉันมีนักวิชาการที่จะช่วยชี้แจงฉันมีนักกฎหมายที่จะช่วยตีความ เขามั่นใจนะ
ครับ
แต่การที่เขามั่นใจอย่างนั้นต้องเราโทษเขาคนอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าองค์คาพยพต่างๆนั้นช่วยทำให้เขาเป็นเช่นนั้น
อ่า
ถูกไหม ถามว่าข้าราชการช่วยให้เขาหลุดรอดมาเยอะหรือยัง
อ่าใช่
เออทนายรอบตัวเขาเก่งไหม
เก่งนะเก่งอืม
นักกฎหมายที่เป็นเนติบริกรช่วยตีความไหม
ก็จ้างเงินทั้งนั้นนะอาจารย์ <chuckles>
เออ สื่อมวลชนช่วยอวยไหม
ช่วย <chuckles> ชัดเจน
อ่าอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราดังนั้นถ้าเกิดเขาจะย่ามใจมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยต้อง
ครับครับ
ใช่ไหมครับเพียงแต่ตอนนี้มันมีการขยับของคนที่จะไม่ช่วยเขา
อืม
ของคนที่ตรวจสอบเขา จึงได้เกิดอาการอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้
อ๋อแล้วเราจะได้เห็นเขาอีกแบบนี้อีกหลายครั้งนะอาจารย์
แน่นอนจนกว่าไอ้สิ่งที่มันจะถึงเวลาอย่างเช่นแพทยสภากำหนดวันที่สิบห้าเนี่ย
อ่า
ตกลงมันจบได้สิบห้าจริงไหมหรือจะมีการขอยืดเวลา
อ่าครับ
แต่โต้งถ้าขอยืดเวลานี้มันพิรุธแล้วนะ
นั่นสิแล้วเวชระเบียนมันก็อยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ
ใช่ คือถ้าเกิดคุณทำเวชระเบียนทุกครั้งที่คุณตรวจ สามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวัน หรือคุณทำเวชระเบียนก่อนผ่าตัดคุณทำเวชระเบียนในการรักษาการให้อยู่ให้ยาอะไรต่างๆนานา มันก็แค่ปริ้นออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาพี่ไปหาหมอเนี่ย หมอเนี่ยเขาไม่ได้เอากระดาษให้เราดูแล้วนะ
อ่าอยู่ในคอมพิวเตอร์อาจารย์
เขาหันหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เราดูนะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็แปลว่าทุกอย่างมันออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันอยู่ในไฟล์ใช่ไหม
ครับ
กดคำว่าปริ้นคำเดียวมันออกมาไหม
ใช่
เออ งั้นแค่ขอเวชระเบียนเนี่ยคุณต้องใช้เวลาเหรอ นี่แพทยสภาเขากรุณามากแล้วนะ เหมือนอย่างพี่นะ ถ้าเด็กคนไหนไม่ได้ส่งการบ้าน แล้วมาอ้างว่าส่ง นะคะ
เออ
อาจารย์ทำของผมหายหรือเปล่าอะไรต่างๆ พี่จะทำแบบนี้ โอเค ครูอาจจะทำหายจริงๆ แต่ในเมื่อเอ่อคุณทำบนคอมพิวเตอร์ คุณน่าจะเก็บไฟล์ไว้ส่งให้ครูกลับคืนมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม <chuckles> ไปหามา
พี่เอายี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ไม่เพราะพี่ถือว่ามันอยู่ในไฟล์อ่ะ แล้วโดยธรรมชาติของมนุษย์เวลาทำงานอะไรต่างๆ แล้วยังไม่จบไม่สิ้นเนี่ย ถามว่าเราจะลบไหม
ไม่ลบหรอกครับถ้าไม่จำเป็นเออ
เออ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนไหนมาอ้างบอกผมส่งอาจารย์แล้วอาจารย์ทำผมหายหรือเปล่าพี่บอกโอเค ครูยอมรับครูอาจจะทำหายก็ได้ นะ เอางี้ หนูปริ้นมาให้ครูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห <chuckles> ถ้ามีจริงมันต้องมีอ่า
จริงๆ
<chuckles>
ถ้าแพทยสภาให้เวลาสามวันนี้พี่ว่าเขาไม่ได้โหดร้ายอะไรเลยนะ
ครับ
เพราะมันเป็นระบบออนไลน์ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทุกอย่างมันอยู่ในไฟล์ใช่ไหมล่ะ
อืม
มันปริ้นออกมาได้ทันทีใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยทั้งหมดเหล่านี้ มันทำให้เราเห็นเลยว่าเวลานี้เนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เอื้อกับเขาจนกระทั่งเขาเกิดความกังวล
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกสองอย่างละคนกัน
ครับ
หนึ่งกังวลกับกลุ่มที่ขยับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังหยิ่งผยองกับการที่มีองค์คาพยพคอยช่วยเขา
อ่า
อ่าทีนี้สองอย่างเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเนี่ยจะมีอำนาจมากกว่ากัน
โอ้ต้องติดตามเลยอาจารย์อย่างนี้นะครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นการน่าติดตามว่ากลุ่มคนที่ตรวจสอบเขาเนี่ยจะสามารถทำอะไรเขาได้ไหม
อืม
หรือในขณะเดียวกันกลุ่มองค์คาพยพที่เคยช่วยเหลือเขาเคยเอื้อเขาจะสามารถทำให้เขารอดได้ไหม
ครับ
นี่มันมีสองอย่างกำลังเกิดขึ้นเวลานี้
อ่าครับต้องติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยใหม่ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ